สวัสดีลูกเพจทุกๆท่านและผู้ติดตามทุกๆคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับ ว่ามีคู่ไหนลีกไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วมาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม อุรุระเรดไดมอนด์พ่ายกับน่านโปฮังสติลเลอร์ไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง อูซานฮุนไดเอาชนะยาฮูดารุทัสซิม สาม ประตูต่อ หนึ่ง อูฮั่นทีทาวเอาชนะฮานอย เอฟ ซี สอง ประตูต่อ หนึ่ง บี จี ปทุมพ่ายกับทางด้านของคาวาซากิฟอนตาเล่ไป สอง ประตูต่อ สี่ ปาตาเกอร์นะครับเอาชนะทางด้านของอาฮานไป สาม ประตูต่อ ศูนย์ อันไอเอาชนะอันไฟฮา สี่ ประตูต่อ หนึ่ง เปอร์เซโปลิสเอาชนะอิติกอร์ไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ และทางด้านของอันนาเซอร์เอาชนะของอันดูฮาร์อิสไป สี่ ประตูต่อ สาม ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สาม อินเตอร์มิลานเอาชนะเรดบูลซาบวกไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง กาตาซารายพ่ายบาเยิร์นมิวนิกไป หนึ่ง ประตูต่อ สาม เบนฟิก้าพ่ายเรอัลอันโซซิดัดไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง สปอร์ติ้งบาก้าพ่ายกับทางด้านเรอัลมาดริดไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ยูนิโอนเบอร์ลินพ่ายกับทางด้านนาโปลีไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ลองเสมอ พี เอส วี ไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง และเซบีย่าพ่ายกับทางด้านอาร์เซนอลไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง สรุปตารางคะแนนในส่วนของกลุ่ม เอ อันดับหนึ่งบาเยิร์นมิวนิกสามนัดมี เก้า แต้ม สอง กาตาซาราย สาม นัด สี่ แต้ม สาม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สาม นัด สาม แต้ม สี่ โคเปนเฮเกน สาม นัด หนึ่ง แต้ม ในส่วนของกลุ่ม บี อันดับหนึ่ง อาร์เซนอล สาม นัด หก แต้ม สอง ลอง สาม นัด ห้า แต้ม สาม เซบีย่า สาม นัด สอง แต้ม และ สี่ พี เอส วี ไอเฟน สาม นัด สอง แต้ม กลุ่ม ซี อันดับหนึ่ง เรอัลมาดริด สาม นัด เก้า แต้ม สอง นาโปลี สาม นัด หก แต้ม สาม บาก้า สาม นัด สาม แต้ม และ สี่ ยูนิออนเบอร์ลิน สาม นัดไม่มีแต้ม ในส่วนของกลุ่ม ดี อันดับหนึ่ง เรอัลโซซิดัด สาม นัด เจ็ด แต้ม อันดับสอง อินเตอร์มิลาน สาม นัด เจ็ด แต้ม แต่ประตูได้เสียเรอัลโซซิดัดดีกว่านะครับ อันดับสามครับ เรดบูลซาวบวกครับ สาม นัด สาม แต้ม และ สี่ เบนฟิก้า สาม นัดไม่มีแต้ม ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ มิลวอลพ่ายกับด้านแบล็กเบิร์นโลเวอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง นอริชซิตี้พ่ายมิดเดิลสโบรไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง สวอนซีซิตี้พ่ายวัตฟอร์ดไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์พ่ายกับด้านคาร์ดิฟซิตี้ ศูนย์ ประตูต่อ สี่ เลสเตอร์ซิตี้เอาชนะซันเดอร์แลนด์ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเอาชนะควีนพาร์คเรนเจอร์ไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพ ดันดี เอฟ ซี เสมอลอสเคาน์ตี้ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลกัลโช่ เซเรีย บี อิตาลี เบชชาพ่ายโมเดนาศูนย์ประตูต่อหนึ่งและปีซ่าพ่ายลาสโกไปหนึ่งประตูต่อสอง ผลฟุตบอลลีกวันของอังกฤษ แคมบริดจ์ยูไนเต็ดเสมอพอร์ตสมัธศูนย์ประตูต่อศูนย์ บัลลี่เอาชนะชูบิลลี่ไปสามประตูต่อศูนย์ แบ็กพูลเอาชนะเชอร์เนมสามประตูต่อสอง บริสตอลโรเวอร์เสมอสตีฟเนตหนึ่งประตูต่อหนึ่ง คาร์ไลล์ยูไนเต็ดเอาชนะเบอร์ตันสองประตูต่อหนึ่ง ดาร์บี้เคาน์ตี้เอาชนะเอ็กเชสเตอร์ซิตี้สองประตูต่อศูนย์ ลิงคอล์นซิตี้เอาชนะชาร์ตันสามประตูต่อหนึ่ง นอร์ทแฮมป์ตันเสมอเลตันโอเรียนสองประตูต่อสอง พอร์ตเวลพ่ายปีเตอร์โบโลศูนย์ประตูต่อหนึ่ง วีแกนเอาชนะออกฟอร์ดยูไนเต็ดสองประตูต่อศูนย์ วีคอมพ่ายโบตันไปสองประตูต่อสี่ และเรดดิ้งพ่ายกับนั่นพีวูดทาวไปหนึ่งประตูต่อสอง ส่วนผลฟุตบอลที่น่าสนใจต่างประเทศ ในส่วนของลีกทูอังกฤษ มิตันคินดอนเอาชนะแบรนฟอร์ดซิตี้สี่ประตูต่อหนึ่ง มอร์แคมเอาชนะทันสเมียโรเวอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ นอร์ทเคาน์ตี้เอาชนะนิวพอร์ตคันทรีไปสามประตูต่อศูนย์ สวีดอนทาวน์พ่ายจิลิงแฮมศูนย์ประตูต่อหนึ่ง วอร์ซอเสมอคอรี่ทาวน์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เล็กแฮมเอาชนะชัตตันยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่ง เอฟซีวิมเบิลดันพ่ายเอ็กลิงตันไปสองประตูต่อสี่ คูอเล็กซานดราพ่ายสต็อกพอร์ตศูนย์ประตูต่อสอง ดอนคาสเตอร์โรเวอร์พ่ายซัลฟอร์ดซิตี้ศูนย์ประตูต่อสาม ฟอเรนต์กรีนพ่ายแบโร่ไปศูนย์ประตูต่อสอง กิมบี้ทาวน์พ่ายกับน่านโคเชสเตอร์สองประตูต่อสาม และฮาโลเกตทาวน์พ่ายกับด้านเมนฟิลด์ไปหนึ่งประตูต่อสี่ โอเคนะครับผม นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ